สวัสดีค่ะ มามาค่ะ มานานาจะพาไปเที่ยวไหน ตามมาเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเมืองสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ย่านแถวสุวินทวงศ์ทางเข้าอยู่สอนอสุวินทวงศ์เลยนะคะ ขับเข้ามาเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วก็จะอู่อลังการเลยค่ะ จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย แล้วมีจอดเข้ามาเป็นมีที่จอดรถเยอะเลยนะคะ หลายคันเลยค่ะ มีที่จอดรถสองฝั่งเลย แต่เราเราอันนี้เป็นด้านฝั่งด้านหลังนะคะ เดินเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีทางเข้าเข้ามา มีประตูต้อนรับ เข้ามาอีกทีเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยค่ะ เป็นเมืองญี่ปุ่นเลยเหมือนเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเลยค่ะ ช่วงนี้เรามาวันธรรมดาคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้เลย เราก็จะพามาทางเข้าทางนี้ เป็นไฮไลท์เลย เข้ามาก็จะเจอ ตุ๊กตาสไตล์ญี่ปุ่นคือตุ๊กตาแมวกวักนี่เอง โอ้โห บรรยากาศดีคนน้อย เหมือนรู้เลยว่าเราจะมาถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู คนไม่ค่อยเยอะเลย ส่วนมากเขาจะมาเสาร์อาทิตย์หรือมาก็มาตอนเย็นกันนะคะ นี่เขาจะมีทัวร์ลงด้วยนะคะ ทัวร์จีนอะไรอย่างเงี้ย ทัวร์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเยอะเลย เป็นไงคะ โอ้เดินเข้ามาเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ บรรยากาศดี เราก็จะลดแสงให้ดูทุกคนจะได้ไม่แสบตานะคะ ปรับอัตโนมัติ มาถึงเราก็เจอนี่เลยค่ะ ตุ๊กตาไฮไลท์ ตุ๊กตาแมว เป็นไงคะบรรยากาศ มาเสร็จแล้วเราก็จะเดินชม มีร่องน้ำให้ด้วยนะ น้ำใสใส มองซ้ายมองขวาค่ะ นี่คนกำลังมา อันนี้เขามากับทัวร์จ้า เราก็เดินตามมาซอยนี้ หาอะไรกิน ซอยนี้ร้านค้าเยอะมากเลยนะคะ ร้านพวกจำพวกยิปอาหารญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย ซอยเนี้ยจะมีริมน้ำให้เรานั่งด้วย ถ้ามาตอนเย็นเนี่ยโหอย่างชิลเลยค่ะ ร้อนๆเรามาเจอร้านนี้พอดีค่ะ ร้านนี้เป็นร้านไอติมเขาบอกว่ารีบถ่าย รีบสั่งแล้วรีบถ่ายรูปนะคะ เราอย่ารอช้าเราก็จัดเลยจ้า หนึ่งคนเลย ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วก็รีบถ่ายรูปจ้าหนึ่งช็อต อ่า เสร็จแล้วเราก็ขอชิมหน่อย มันร้อนอากาศร้อนมากเลย เราก็ชิมไป อุ้ยอร่อยดีนะ ได้แล้วเราก็ไปต่อจ้า ชิมสักพักหนึ่งโหอากาศร้อนมาก มากลางมาตอนเย็นจะดีมากแล้วไฟจะสวยมากเลย ป่ะ เราไปกันต่อ เติมพลังเสร็จแล้วจ้า ป่าป่าเราตามกันมา เรามาช่องนี้เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร เราเดินมาจ้า เราเจอนี่เลย น้องปอม น้องปอมจ้าแวะทักทายต้องรีบถอยหลังมาเลยนะ อากาศร้อนน้องดื่มน้ำดื่มน้ำแดงจ้ะ ช่วงนี้อากาศร้อนระวังน้องหมาด้วยนะจ๊ะ เป็นห่วง เราอะชอบหมา เราลองเลี้ยงน้องปอมที่บ้านด้วยหลายตัว มาจ้ะตามนานามา โหได้บรรยากาศญี่ปุ่นเลย ที่นี่เขามีการพ่น เอ่อหมอกนะคะ ไอไอน้ำให้ด้วย ก็ถือว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอก แต่สำหรับเราก็นะ มันก็ยังร้อนอยู่แหละ ค่ะ เอาบรรยากาศเดินชมกันมา เราอะมาคนเดียวเราก็ต้องอาศัยกล้องแบบนี้แหละ ค่ะ ไม่มีคนช่วยถ่ายเหมือนโดรนเลยค่ะ โดรนนำพาไป จะกะเอาบรรยากาศมาให้ เอ่อชาว เอฟ ซี เนาะ จะบอกว่า เอฟ ซี ก็เขินๆนั่นแหละ <laughs> เริ่มทำลำแรกก็ไหนนะ อย่าว่ากันนะ มามานานาตั้งใจทำเออไลฟ์สไตล์ในการเที่ยวไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะแนะนำว่าไปเที่ยวด้วยกันนะนะคะ ไปด้วยกัน มีโอกาสเจอที่ดีๆ ก็จะแวะถ่ายลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ จ้า ที่นี่เขาก็จะเป็นเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเลย เหมือนมาอีกเมืองนึงเลยอะค่ะ ชอบมากแล้วมีร่องน้ำผ่านน้ำใสมาก มีปลาคาร์ฟด้วยนะบางทีอะค่ะ เขาลอยมาให้เราเห็นด้วย ทุกคนลองแวะไปดูนะ ที่แถวสุวินทวงศ์เองจ้ะ ถ้าใครอยู่แถวปริมณฑลเนาะ ก็ลองไปดูหรือขับผ่านจะไปทางชลบุรีหรือไปฉะเชิงเทรา ถ้าไปทางฉะเชิงเทราก็ขากลับอยู่ซ้ายมือเลย ก่อนสู่ อยู่ตรงสอนอสุวินทวงศ์เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ไปทางเอ่อฉะเชิงเทราก็ต้องอยู่ขวามือนะ ถ้ามาถ้าหลังจากมาฉะเชิงเทราแล้วก็อยู่ซ้ายมือเลยจ้ะ มาได้เลยกด จี พี เอส ก็ได้นะ จี พี เอส กดไปเลยค่ะ ฮาราจูกุ เขาก็พร้อมจะพาไปทุกที่เลยเนาะ จี พี เอส ไปซิรินะจ๊ะ มาค่ะ ตามนานามา ทางนี้ก็เอาบรรยากาศ เน้นเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดู เขามี ที่นี่คน ร้านค้าก็เยอะอยู่นะคะ แต่ส่วนมากจะเยอะช่วงเย็น ส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์ ก็ลองแวะมาเสาร์อาทิตย์พาเด็กๆมาเดิน มีมุมเก๋ๆให้เราถ่ายรูปเยอะมากเลยจ้ะ นี่ค่ะ เราเดินมาดู โห เป็นไงทุกคน น่าเดินดูไหม น่าเดิน น่าชมไหมจ๊ะ แล้วก็มาเจอร้านไวน์จ้ะ เราชอบร้านไวน์ นี่คนสวย มาปุ๊บนี่แนะนำเลย ร้านไวน์ตรงนี้เลย เน้นเป็นพิเศษ เราก็จัดมาหนึ่งอัน นี่ร้านน้องเขาอยู่ตรงนี้นะ ทางเข้า อันกว้างๆนี่เลยค่ะ อยู่ตรงข้ามเลย จะลองมาดู นะ เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็เดินต่อ เดินมาได้สักพักหนึ่ง เราก็เจอที่นี่เขามีให้เราเช่าชุดด้วยนะคะ ชุดสไตล์ญี่ปุ่นนะจ๊ะ ให้เราเช่าที่เราเช่าชุดนะคะ ก็มีสไตล์ผู้หญิง มีของเด็ก มีผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาก็ หลายๆราคาเลย แล้วก็มีเขามีช่างถ่ายรูป ช่างถ่ายภาพให้เราด้วยนะคะ ก็จะประมาณไหนเขาก็จะแนะนำมี prop ให้เราด้วย ก็ลองลองมาแต่งมาชมดูนะคะ มีทั้งผู้ หญิง มีทั้งผู้ชาย มีทั้งเด็ก หลายๆสไตล์เลย ก็ประมาณนี้เราถ่ายรูปหน้าร้านมา มีหลายราคาเลย ลองดูนะจ๊ะ เนี่ยจ้า นี่คือตัวอย่าง เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะ มาให้ชม ทุกคนถ้ามีโอกาสก็ลองมาแวะมาเที่ยวมาชมกันดูนะจ๊ะ เอาบรรยากาศมาให้อยู่แถวสุวินทวงศ์ลองลองมาดูนะคะ ใครชอบบรรยากาศชิคๆแบบนี้จ้ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบคลิป ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เผื่อคลิปหน้าเราจะพาไปไหนกันอีก ขอบคุณมากนะคะ จบแล้วจ้า บ๊ายบาย